เรื่องนี้แจ้งมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกับ เอ ไอ เอส ห้าจี จัดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง High Season ครั้งสำคัญนะครับ กับ Welcome Back to Thailand ผ่านการผ่านการมอบประสบการณ์และการอำนวยความสะดวกจากการบริการดิจิทัลและระบบสื่อสารจาก เอ ไอ เอส ผ่าน Amazing Thailand SIM นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวติดต่อสื่อสารผ่านระบบโครงข่าย ห้าจี ที่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยว unseen ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เอ ไอ เอส เตรียมซิมที่เรียกว่า Amazing Thailand SIM ไว้จำนวน หนึ่ง ล้านใบ ที่จะส่งมอบให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดย หนึ่ง ล้านใบนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย แล้วใน หนึ่ง ล้านใบนี้ก็จะมีอินเทอร์เน็ตอยู่ มีศักยภาพในการเข้าถึงคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือบันเทิงผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
นอกจากนี้ยังเติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวร่วมกับพาร์ทเนอร์ชั้นนำของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งที่พักอาหาร ประกันการเดินทางเมื่อจองทริปผ่านพันธมิตรออนไลน์ Travel Agent ชั้นนำของประเทศไทย
เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะจากตลาดระยะใกล้ในเอเชียนี้นะครับทุกคนเนี่ย แสวงหาการสื่อสารที่ทันสมัยที่คล่องรวดเร็ว นอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่เราจับมือกับ Advanced Info Service เนี่ยยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของการท่องเที่ยวนะครับเป็นการที่เราเพิ่ม สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลย
โดยนักท่องเที่ยวสามารถรับซิม Amazing Thailand SIM พร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แปด กิกะไบต์ ไปทดลองใช้ฟรี พร้อมรับชมคอนเทนต์ผ่าน เอ ไอ เอส Play รวมถึงการใช้ เอ ไอ เอส Point ในการแลกฟรีสำหรับส่วนลดร้านค้าสตรีทฟู้ดชื่อดังด้วยครับ แคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส อเมซิ่งไทยแลนด์ซิม ดอท คอม ครับ